เดินทางไปเอาต่อ
Let's go bro.
Let's go bro.
นี่ก็จะมาสาธิตวิธีเอาต่อของฐานเพ่ง <laughs> เห็นหุ่งอยู่วะเนี่ย
เห็น
มา
ไม่เห็นก็บ้าแล้ว
Let's go bro. โอ้คิดว่าใครหัว มันก็เอาเลยอย่าลืมนะ
มีส่งส่งอะไรไป
เออส่งๆไป หลอดก่อนบวย ไอ้
โบ
เห็นยัง
ขับถ่ายสิ่งเสร็จแล้วอะ โอ้ย
<laughs> เขียวเรียว ว่าแมงอันนี้ร้ายจังวะ เออขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นก็คือหิมะเลยเข้ากล่อง
ไม่ใช่ละเครื่องมือมัน
นี่
ก็ไฟเลยวะ
เอ้าจะไปเอาวะ
เบิ่งอยู่ผ่านไหม
บ้าวะนี่ไฟ
<laughs> ผ่านวานนี่
สัตว์นั่นแหละ ในวิธีเอาต่อเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮียนแบบเด้อ จดลิขสิทธิ์ไว้นะโอ้ยผ่ากันได้เนาะ ตัดก่อนนะ คลิปเรียว แอดสั่งหอดเลยเฮ็ด ของแท้ ปะจีระเบิดวะ เออ
เห็นปะ
แถวใดอยู่
อยู่นี่นะ เขามาเอาเหรอวะ
คือบ่เห็นห้อย
เออนี่
เห็นบ่
อืม
เออ เห็นได้
ที่เขาไปเอายังไงวะนี่
เออจูดก่อน ไฟบ่ล่ามว่ะ
บ่บ่
เอาดีได้ เดี๋ยวเด้อ
เอาเอามันเข้ามา บ่รอดประตูนะ
ว้า
เข้าเทศบาล
เขาขึ้นนะ เดี๋ยว เห็นหุงอยู่วะ เห็นหุงอยู่วะ ได้บ่
มีแม่ไหมใช่
มันอยู่ในห้างเด้มันบ่
โอ้
ฮะ ผ่าบ่เข้าซ้ำเนาะ นิวเคลียร์เบิดแล้ว
โอ้ยเงียบละ
ฮะ
เงียบเว้ย
อย่ามันอย่ามัน เอาซ้ำได้
โอ้มันยัง
เออเออเออเฮ้ย
หมดไหม
ไปไปออกไกลก่อน
โอ้เฮียท่านหนึ่งว่ะ
แม่นว่ะ สุดเออ สุดแล้วดิ สามฐาน ระวังนะแม่มันนี่นะ ก็บ่หมากอะไรเนาะ
ฮะ
เอาเคลียร์นะอันนี้เคลียร์นะ ไปไปไป เคลียร์ลงเคลียร์ลงตัวนั้น ไปอ๋อมามันเห็นแสงไฟนะ มาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ก่อนก่อนแม่
เออเอา
บายมือจังเลยขี่รถไป
เอาออกให้เขาเห็นเลยเนาะ
อืม
กลางสวน
อิหยังบ่แม่นตัว
โตเด้ไปไปใส่ตาเอา
ก็แตกเลยเว้ย
โอ้โอ้เศร้านะ
เฮ้ย ตามไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ออกไกลๆโอ้สิแก้มันสิรุดดิสิรุดจับแบบค่อยนี่
เดี๋ยวบรุษ
เฮ้ยตกแตกเลย
บรุษบรุษบรุษโอ้โห
เอามา
ใส่กระตานพันเจี๊ยบไปเจรถ
กินต่อกับข้าวเนาะเนาะ
เออแมงบีแมงบีกลับไปกลับ
อิหยัง สูตรระเบิดใช่ปะ
เรียบร้อย
คือเจ้ายังบ่มา
เขานอนพุ่น
ได้บ่นอนมือ
มื้ออื่นก็มาแล้วมาไปส่งเอื้อยนั่นเด้
จบคลิปจบคลิปจบคลิป
อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยวิธีเอาง่ายๆ <laughs> ง่ายบ่อนใดวะ